ปลูกสร้างกระท่อมเนาะ เขาปลูกต้นกระท่อม แต่ผมจะปลูกกระท่อม ข้างสวน อนาคตจะได้ทำเป็นเล้าไก่ แต่ตอนนี้ทำอยู่ไปก่อนเนาะ มีไม้เก่า เพราะว่ามันมีบ่อปลาอยู่แล้ว ต่อไปอาจจะเสริมบ่อปลาขึ้นมาอีก เล็กๆน้อยๆ ตัวนี้ก็ทำผ่านทางเข้ามาตรงเลย ค่อยๆทำไปเนาะ ทำบ้านสวน เราไม่ต้องรีบร้อน ทำไปเท่าที่มีพี่น้อง อย่าไปใช้ทุนให้มาก ถ้าใช้ทุนมากมันไม่ใช่การเกษตรแล้ว เป็นการลงทุน เพราะการลงทุนถ้าไม่ได้ดังใจหรือไม่ได้ผลตามที่เราคิดเราจะท้อ แต่นี้ผมทำมาทั้งหมดตั้งแต่เริ่มปลูกต้นไม้เนาะ ปรับที่เป็นเวลา1 ปีพอดีเนาะ ก็มีต้นไม้อะไรเยอะแยะเข้ามา มีบ่อปลาทำเข้ามาเยอะ ก็ถือว่าโอเคนะพี่น้อง ก็แหนแดงก็เอามาปล่อยมาเลี้ยง มีปลาอยู่ในนี้ 1,300 ตัว แหนแดงปล่อยไปก็จะได้1 เดือนละเนาะ หนาปึ๊ด จะตักออกขยายตัว อยู่ในนี้จะมีปลาดุกแล้วก็ปลาหมอเทศ ปลาหมอพันธุ์ชุมพร ถ้าที่แขวนผมจะทำเป็นกระถางผักบุ้ง แต่ตอนนี้เป็นผักบุ้งที่ขุดต้นมันมาลงเนาะ ต่อไปจะเอาผักบุ้งแก้วนะมาเพาะใส่กระถางแล้วก็ทำแขวนให้ถี่ๆตามหน้าน้ำนี่เนาะ จะได้มีผักกินเนาะ ก็เป็นวิธีทำแบบใหม่เนาะ ถ้าท่านไหนจะทำก็ทำได้นะครับผม บ่อปลาผมจะทำแบบขนาด3 คูณ 12 เมตรเนาะ ความลึก 130 เซนติเมตร ใช้ผ้ายางปู PVC 1 ม้วนเนาะ ความหนา 250 ไมครอน ก็ม้วนหนึ่งก็ 2,000 กว่าบาทเนาะ วันนี้ก็มายกเพิงขึ้นมาเนาะ แต่ดินยังไม่มีถม อาจจะทำเป็นยกพื้นไม้ไผ่ เวลามาทำสวนจะได้มีที่พักนอนร่มรื่นตรงนี้ครับผม แล้วก็มีปลูกมะพร้าวนะพี่น้อง ปลูกมะพร้าว ปลูกมะพร้าวแล้วก็ มีกล้วย แล้วก็มีกล้วยน้ำว้า กล้วยหอมทอง หอมทองเพิ่งจะลงไปเดือน 20 วันที่แล้ว ตัดต้นแล้ว ตัดแล้ว ตัดหัวแล้ว ยังไม่แทงยอดเลย จะเน้นต้นมะพร้าว บนเนื้อที่ 1 ไร่ กว่าๆจะปลูกมะพร้าวไป 32 ต้น แล้วก็ลงมะม่วง ครับผม ลงมะม่วง แล้วก็ ต้นไม้ต่างๆ พวกอ้อยแดง พริกมะเขือเนี่ยพริก เขือได้กินเยอะพี่น้อง เรารดน้ำมะพร้าวเนาะก็จะได้คอยได้พวกพริก มะเขือมะเขือเครือ มะเขือพวงเนาะ กล้วยขนุน อ้อยแดง ครับพี่น้อง แล้วก็ขุดคลองไส้ไก่ อนาคตจะเอา ผ้ายาง PVC มาปูตามคลองไส้ไก่ ก็ปล่อยน้ำมา แล้วก็จะปลามาปล่อย ให้อยู่ในคลอง แล้วก็ เลี้ยงแหนผสมผสานกับผัก ตบชวา ค่อยๆทำพี่น้อง นี่ก็จะมีมะเขือกำลัง ได้มา100 ต้น แล้วก็มีพริก100 ต้น ปลูกผสมผสานปลูกปล่อยๆ มะพร้าวก็ มะพร้าวน้ำหอม ปลูกมา มีอายุ 9 เดือนแล้ว ตั้งแต่ปลูก ก็ดูแลใส่ใจ ดูแลแบบ ค่อยๆสังเกตเนาะ ผมเคยลงคลิปลักษณะ การดูแลต้นมะพร้าว ไปหลายๆ คลิปมีพี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอบคุณมากๆพี่น้อง วันนี้จะเอาตัวนี้มาให้ชม ลักษณะทำสวนทำบ้านทำกระท่อม เนาะแล้วก็มาปลูกกล้วย ถ้ากล้วยโตขึ้นมานี่ ตรงนี้จะร่มรื่นไปหมดเลยเนี่ย จะล่มไปเลยเนาะพี่น้อง เพราะว่า มัน30ต้นเนาะ30ต้น ผมจะแบ่งโซนข้างหน้าผมจะแบ่ง ไว้ทำที่อยู่อาศัย แล้วก็จะด้านหลังจะทำเป็นสวน ปลูกมะเขือ แล้วก็ ปลูกผสมผสานพี่น้องผมไม่แยกนะ ดูมะเขือ มะเขือนี่จะงามเป็นพิเศษได้ปุ๋ย เนาะมะเขือพวงมะเขือเล่นนี่แหละมะเขือพวง จะงามมะเขือนี่ดูยอดมะเขือ พี่น้องสวยงาม ต้นมะพร้าวผมจะดูแลแบบ สังเกต เนาะสังเกตดีๆ แล้วก็ปรับปรุงดิน ผมจะทำเป็นเนินเป็นเกาะ เป็นเกาะวงกลม แล้วก็ ในตรงมะพร้าวนี่จะประกอบไปด้วย พริกมะเขือมะเขือพวงมะเขือเครือน่ะ แล้วก็มีกล้วยเนาะให้ร่มเงาต้นมะพร้าว ก็ สัก2 ปี3 ปี2 ปี ปี3ปี2นี่ก็กล้วยนี่อยู่ไม่ได้เลยนะเพราะมะพร้าวมันจะแซงละ ปีหน้านี่กล้วยไม่ทันละตรงนี้มะพร้าวเพิ่งจะได้9 เดือนนะ เนาะกล้วยนี่ปลูกที่หลังมะพร้าว8 เดือน ก็สวยงามถูกใจกดไลค์กดแชร์พี่น้อง วันนี้เอาสวน มาให้ชมเนาะ ผมจะปลูกลักษณะ เป็นกลุ่ม หนึ่งต้นมะพร้าว แล้วก็หนึ่งต้นกล้วย แล้วก็มีสามต้นมะเขือสี่ห้าพริกมะเขือเครือ เนาะผสมผสาน ผมจะไม่ให้อยู่เดียวๆเนาะเพราะต้นไม้นี่ต้องเลียนแบบตามหลักการของธรรมชาติ เพราะเราปลูกเดียวๆนี่ เราจะใช้ต้นทุนในการดูแลสูง พี่น้อง แล้วก็เราจะเปลืองน้ำเนาะเปลืองน้ำเปลืองปุ๋ย แล้วเราคอยมาบำรุงดูแลนะ มันไม่มีผลตอบแทนให้เรา แล้วก็อาศัยกล้วย 8 เดือนก็ได้หนึ่งเครือเนาะ มะเขือก็ปลูกแค่ 90 วันก็ได้ผล พริกเนี่ย 90 วันก็ได้เก็บกิน เก็บกินได้เป็นปี2 ปี2 ปีนะ กว่ามะพร้าวจะออกลูก เราก็ได้ตัวนี้เป็นค่าเหนื่อยพี่น้อง เป็นหลักการที่ทำแบบเกื้อกูล เกื้อกูลกันเนาะ ถ้าเราจะมาคอยดูแลแต่ต้นมะพร้าวเนี่ย ลักษณะต้นทุนมันสูง เราจะเปลืองเวลากับการดูแลพี่น้อง งามไหมครับผม ถูกใจกดไลค์กดแชร์ครับผม วันนี้เหนื่อย ก็เลยจะไม่ค่อยพูดไวๆครับผมเหนื่อย เพราะว่าทำ กระท่อมเนาะทำกระท่อม ทำกระท่อมปลายสวนเนาะปลายสวน ไว้คอยนั่งพักเวลา มาทำสวนเนาะ ก็มองไปไกลๆ เนาะ ผมจะทำอยู่ขนาดความกว้าง3เมตร50ความยาว6เมตร ยื่นก็ ถ้าหลังคาก็7เมตร หลังคา ด้านหน้าก็4เมตร 4เมตร50เพราะว่าตัวห้องมัน3เมตร50คูณ7เมตรจุด7เมตรเนาะเป็น2ห้องเนาะ2คูหา พอแล้วเนาะทำใหญ่มากก็ไม่ไหว ผมใช้ไม้ยูคาแล้วก็เสาไม้แดงเนาะ คือประหยัดต้นทุนเราค่อยๆทำ เสาปูนนี่ เสาปูนก็ทำดีเหมือนกันเนาะแต่ คือจะใช้แรงงานเยอะเวลาตั้งเสาพี่น้อง ก็เลยเอาเสาไม้แดงนะ เสาไม้แดงก็เสาเก่านะใช้มาเกือบ10 ปีเลยนะ ครับผม เอามาให้ชมครับผม สวัสดีเนาะทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชม สวัสดีครับ